ลิเกกันเก่งฮะ การไปซ้ำคณะหนึ่งคณะในท้องเรื่องต้องขออภัยครับ ข้าวหม้อเดียวกันแม่แต่แกงคนละหม้อ
เออ
เออเอาฝากผลงานเอาไว้ด้วยครับ
รสชาติ เออรสชาติ
ในท้องเรื่องอาจจะคล้ายกันแต่ว่าคนละคณะฝากครับพบกับเสีย ผู้มีบ้างคลั่ง ทรัพย์สินเงินทองมากมายสองคนพี่น้อง พบกับเสียวิโรจน์ครับ รับบทแสดงโดย พระเอกปาวานหลานสวายครับ
เออมาแล้วครับนี่คือพระเอกปลาวาฬหลานสวาย
ครับ
คืนนี้นะว่าเป็นเสียใหญ่ใจดีครับเสียใหญ่ใจบุญนามเสียวิโรจน์ คนรวยใจดีแห่งจังหวัดพิษณุโลกนะครับ
ส่วนมากคนรวยจะขี้งกแม่แต่เสียวิโรจน์ได้ไม่เหมือนใคร
เออ
ยิ่งรวยเหลือหลายยิ่งใจดี
ดีขนาดไหน
ฝากด้วยช่วยเชียร์ครับ ปาวานปาวาน
ออกแล้ว ปลาวาน หลานสวาย สิบนิ้วกราบไหว้ วิ่งวอน ออกแล้ว ปลาวานหลานสวาย สิบนิ้วกราบไหว้ วิ่งวอน ถ้าไม่ถูกอุรา อย่าใจร้อน สลัด ตัดลอนขับไล่ น้ำเสียวิโรธโคตรรวย มีบุญอำนวยไม่น้อย ผมเป็นเสียใหญ่ ไม่ใช่เสียย่อยๆมีสุข เลิศลอยเหลือหลาย จะนั่งจะลุก ก็สุขสำราญชีวิตเบิกบานสบาย นามของเราว่าเสียวิโรจน์ มีน้องชายชื่อว่าเสียวิรัต ทุกวันนี้ปล่อยเงินกู้ แต่ตอนนี้สงสารชาวนาเหลือเกินเกิดอุทกภัยน้ำท่วม ตั้งใจจะไม่เก็บดอกเป็นเวลาห้าปี ก่อนจะไป จะไปปรึกษาน้องชายดูก่อน
เสียวิโรจน์เสียใหญ่ ได้ข่าวว่าพี่น้องชาวนาเดือดร้อนก็อยากจะทำบุญทางอ้อม
เสียใหญ่ใจบุญเออเอ่ยมีคุณธรรมคอยประจำคำจุนเออเอ่ยคอยหนุนนำ
จะไปช่วยเหลือพี่น้องชาวนา ก่อนจะไปนะไปช่วยเหลือนั้นจะไปหาน้องชายซะก่อน
ไปปรึกษาน้องชายเออเอ่ยไม่ชอกช้ำก่อนจะไปบางระกำเออเอ่ยทำความดี
เสียใหญ่ใจบุญแถมยังมีคุณธรรม เขาบอกคนเราครับเหมือนทำบุญยิ่งทำยิ่งได้